สวัสดีค่ะ ชื่อทิพย์ค่ะ ทำงานอาชีพแคดดี้ค่ะ สิ่งที่ประทับใจที่มาออกร้านกิตติกู๊ดคาร์คือออกง่าย พนักงานบริการดีค่ะ เป็นกันเอง ก็ ก็ดี <laughs> ก็ดี ข้างนอกข้างในโอเคหมด คือรถเต็นท์นี้โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นอาชีพเดียวกันขอแนะนำให้มาออกที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่ออกได้จริง ดันได้ทุกเท กิตติกู๊ดคาร์ออกได้ได้จริง
สำหรับลูกค้าที่ทำงานแคดดี้นะคะ อยากออกรถได้เหมือนน้องทิพย์นะคะ ทักแชท add ไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ออกรถกับกิติกุทากุคาวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นดีๆ โปรช่วยผ่อน หนึ่ง ปีไปเลยค่ะ
กิติกู๊ดคาร์ออกง่ายได้ทุกอาชีพออกง่ายได้จริง ออกรถศูนย์บาทต้องที่กิติกู๊ดคาร์ค่ะ